สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูความไวของระหว่างสองค่ายนี้ครับซันนี่กับโกเบโก้นะ ดูเอาเองนะเราจะถ่ายให้ดูเราไม่วิจารณ์เยอะ อ๋อเต็มแล้ว หรือ ตักก็ใกล้เคียงกันครับตักใส่หกล้อดำ ติดกันเลย เฮ้ย ทำอะไรวะน่ะ โอ้ ใคร เยี่ยวอะไรอย่างนั้นเลย ถ่ายน้ำมันเครื่อง โอ้ยลื่นเด้อ ใส่เท่าๆกันครับ ดินข้างล่างรู้สึกว่าจะแข็งๆหน่อย ด้านบนนี่จะน่วม ดินสวยมากครับ ถ้าตักไปขายข้างนอกเนี่ยโอ้ยชาวบ้านชอบเลยเนี่ย ดินแบบนี้ครับ เป็นหน้าดิน อันนี้เอาไปขายข้างนอกไม่ได้นะ จบ อ่ะนมเย็นครับ ลงมาแล้ว อยู่ใกล้กันไม่ได้ครับเดี๋ยวไปซูนด่ากัน <laughs> ไปซูนด่ากันนะ อ๋ออย่างนี้ดีกว่ามองเห็นกัน ถอยมาลูกพี่ ไม่ได้นั่งแท่นแล้วแหละ อันนี้ก็เจ้าหกฟันครับ ตักใส่10 ล้อดำครับ มียางพันมาปนด้วยหนึ่งคัน ยางพันนี่ก็ คอกจะใหญ่หน่อยล้อจะใหญ่ วิ่งโซนแถวภาคตะวันออกครับ แถวจันทร์แถวชน จะมีแต่ยางเก้ายางพันครับหกล้อดำ แต่โซนภาคอีสานก็นิยมสุดฮิตก็825ครับ ยาง8อ๋อ บีบแบบยาวๆครับมา อันนี้วิ่งกับ10 ล้อได้เลยครับสบายๆครับ จะใส่ประมาณ7 ตัก ตักแรกครับ เดี๋ยวจะนับตักเลยนะ เปรียบเทียบกับ เพราะว่ารถกระป๋องนะของแถวภาคอีสานนะอันนี้ไม่ใช่รถกระป๋องแต่ไม่ใช่กระป๋องนะ <laughs> ใส่คอกใส่อะไรไปก็ เทียบเท่ากับยางเก้าแหละแต่ว่า ยางเก้าจะดีกว่าคือล้อมใหญ่แค่นั้นเอง เฟืองใหญ่ กระโปงใหญ่ อันนี้กระโปงเล็กครับ แล้วแต่คนชอบครับ บางคนก็ชอบรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยแหละ แต่แถวภาคอีสานเขาไม่ฮิตกันครับ แถวโคราชโอเค ยางเก้ายางพันยังมีเยอะแยะอยู่ โอ้ยลืมนับเลยอ่ะ กี่ตักแล้วไม่รู้ <laughs> ไป ฝีมือครับคนนี้ อ่านเกมขาดพุดพุด ขึ้นมาแล้วครับ เหนื่อยนะเนี่ยไม่ได้หยุดเลยอ่ะ คนตัก โอ้รถเยอะมาก โอ้ตรงนี้เหมือนลูกรังเลย เอาไปปูทางวิ่งได้สบายเลยเนี่ย แล้วอันนี้ก็ออกตัวแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวชนตูดเขาแล้วเนี่ย